การเข้าสู่
คำถามแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับ ความสำเร็จกับความสุขเนาะคือเราเฟรมคำถามประมาณขนาดนั้น ผมคิดว่าจะ รู้สึก
ว่า
สั้นๆเลยคือเอาไม้บรรทัดมาวัดคนอื่นมาวัดตัวเอง คือถ้าเกิดคุณอยากจะ successful เนี่ย มันเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดตัวเรา แต่ถ้าเกิด satisfy หรือมีความสุขเนี่ยมันเอาไม้บรรทัดของตัวเองมาวัด ถ้าเป็นของผมเนี่ยคือผมจะไม่ค่อยอยากจะไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเพราะว่ามันก็กลายเป็นเรื่องของคนอื่นมาวัดผมเลยไม่อยากให้สังคม มาบอกว่าโอเคนายกรถแห่หรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเลยเพราะว่าผมรู้ว่าผมวัดกับตัวเองผมเอาไม้บรรทัดมาวัดกับผมเมื่อวาน ผมวัดกับผมตอนที่เข้ามาเป็นหัวหน้าวันแรก ตอนสุดท้ายถ้าเกิดผมคิดได้อย่างนี้เนี่ยคนสังคมก็อาจจะผมว่าผมมันไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้เป็นนายกไม่ได้ทำงานอย่างที่คุณเคยหวังไว้แต่สำหรับผมแล้ว มันถือว่า satisfy แล้วเพราะว่ามันผมเปรียบเทียบกับตัวอดีตผมเมื่อวาน ว่าวันนี้ทำได้ดีกว่าเมื่อวานแค่นี้ก็มีความสุขครับเพราะฉะนั้นอย่าเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดตัวเองผมว่านี่มันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับคนรุ่นนี้อย่างที่บอกว่าพอมันมีเรื่องของเทคโนโลยีมีอะไรมันมีการเปรียบเทียบกันตลอดเวลาแล้วก็ปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมรู้สึกว่า สำคัญมากในระดับนึงหรือว่ามีเพื่อนรักคนหนึ่งเพิ่ง พรากชีวิตตัวเองไปแล้วก็รู้สึกได้ว่าโอ้สังคมมันกดดันแล้วก็ทำให้เหตุผลในการมีชีวิตอยู่ต้องไปตอบคำถามข้อที่3ตอนที่มันเลยหาเหตุผลที่จะอยู่ไม่ได้เลยผมก็คิดว่าถ้าจะมีคำ การแชร์วิธีคิดอันนี้ก็คือว่าอย่าให้คนอื่นมาไม้บรรทัดของสังคมมาวัดตัวเองหรืออย่าเอาไม้บรรทัดของคนอื่นมาวัดตัวเองเราควรที่จะมีไม้บรรทัดของตัวเองแล้ววัดตัวเองแล้วก็แล้วแต่ว่าคุณจะวัดยังไงก็แล้วแต่นะบางคนก็ยังอยากที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำพอมันไม่สำเร็จก็รู้สึกเสียใจแต่มันก็คือเปรียบเทียบกับตัวเองเมื่อวานว่าวันนี้เมื่อเปรียบเทียบกับวันแรกแล้วเนี่ยโอ้โห มันพอใจในตัวเองแล้วเลยก็จะสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่กับตัวเองได้แล้วก็เสียงเวลาเราคุยกับตัวเราเองหรือเวลาเราคุยกับคนอื่นมันคือเสียงเดียวกันละเวลาเราผิดพลาดหรือทำอะไรไม่สำเร็จหรือว่าโดน ว่าโดนตำหนิอะไรพวกนี้ผมก็จะไม่ค่อยรู้สึกอะไรเพราะว่าผมก็รู้วิธีในการพูดคุยกับตัวเองได้ inner self ในการ manage เป็นแบบ self ในการที่จะ process emotion ของตัวเองได้ ข้อสองคุณน้ำฝนถามเรื่องเกี่ยวกับ international affairs นะครับความท้าทายแคนดิเดตนายกผมว่าเรื่องการบริหารเวลาหรือว่า time management นี่ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าตอนที่
มันไม่บันไม่ชน
อันนี้ตอบให้ตรงคำถามคุณเป๊ะๆเลยนะโดยเฉพาะตอนที่เป็นแคนดิเดตนายกมันต้องดีเบตเยอะ ต้องขึ้นเวทีดีเบตบ่อย ต้องปราศรัยด้วย ต้องคุยให้กำลังใจภายในกับสสกับว่าที่ผู้สมัครด้วยต้องบริหารเกี่ยวกับข้อมูลการรู้ว่าเขตนี้คราวที่แล้วได้เท่าไหร่คราวนี้ควรที่จะได้เท่าไหร่พื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ที่เราชนะแน่พื้นที่ไหนที่ยังเป็น swing vote ยังไม่แน่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนเพราะฉะนั้น
มันเป็นสนุกความ
มันจะเป็นมาราธอนมากกว่ามันจะเป็น sprint มากกว่ามาราธอน ถ้าการเมืองเนี่ยมันเป็นมาราธอนมันต้องสู้กันยาวๆแต่ตอนหาเสียงมันเป็น sprint วันหนึ่งมันเป็นแบบ7-8หมาย9หมายเนี่ยมันต้องบริหารทั้งเรื่องของเวลาแล้วก็บริหาร
การเทรน นั่นเวท
สุขภาพตัวเองด้วย skill ใหม่ที่ได้มาตอนเป็นแคนดิเดตก็คือว่าผมกลายเป็นคนนอนกลางวันได้ ระหว่างอุดรมาอยู่ที่นี่ก็หลับได้อะไรได้คือจะมีวิธีที่จะทำให้ recharge ให้ตัวเองกลับมามีแรงทำงานแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าสุขภาพตอนเป็นแคนดิเดตเนี่ยน่าจะสักประมาณ5 เต็ม 10ของตัวเองเวลาที่แข็งแรง ช่วงนี้ก็ใช้เวลาที่ทำให้สุขภาพกลับมาแข็งแรงแล้วก็หวังว่าครั้งหน้านี่จะได้สัก7 เต็ม 10 8 เต็ม 10มันจะทำได้เต็มที่มากกว่านี้เยอะเลย
แต่ดูคุณพิธาผอมไปนิดหนึ่งนะครับ
สำหรับ เนี่ยครับเขาบอกว่าถ้าไม่ดึงกางเกงไม่ใช่ตัวจริงครับ โอเคคำถามที่สามครับ Thank you for your question and I appreciate it that it's in English. It's very normal for a global citizen like you to ask the question in English and keep going. Don't be shy. It's a really good question about enlightenment and also the reason of existence. So it's a very hard topic to be asked in English. I really appreciate your question and I'm going to answer them. And you asked that. So I read it. The question was about the enlightenment and what's really the core of enlightenment to me. And I would summarize my the philosophy of the religion as well as philosophy. And you don't really have to be Buddhist. You could be atheist without any religion, and it still holds true that nothing is forever. This too shall pass, whether it's a good time or a bad time. It's not going to be permanent all the time. And things could get better and things could get worse. And if you really understand this and you feel like the joy that you are having or the disappointment that you are having, it's not going to be forever. It will pass. And then you have a answer to your second question, which is the reason of existence. So that you feel like, okay, now I might feel really bad, disappointed, angry, afraid, disappointed, or whatever feeling that I'm not sure how I felt. It can be processed and it can be a part of life to move forward. And the reason for existence is different for any other people. But for me, it is to help people, to help others to be part of something that is larger than life. And if life is really about yourself and about individualistic approach to life, I'm not sure if that's going to be a meaningful life. But if you feel that life of yourself as an individual is part of a community, and I feel like that could be a meaningful life. So in short, the core to enlightenment to me is impermanence, and the reason for existence is to be there for others. In short, thank you for your question.
คำถามจากนักศึกษาสาขาสังคมวิทยาและมนุษยวิทยานะคะรายวิชาของสาขา
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีเลยค่ะเนี่ยนะคะ
โอเคโอเคงั้นสงสัย
ต้องเนี่ยเรื่อง
อันนี้ถือว่าไม่ได้กีดกันนะ
ไม่ได้กีดกันเรานะคะ
อันนี้ คือขอ
ราชการแล้วก็เข้าใจพี่น้องข้าราชการที่อยู่ในระบบเช่นเดียวกันว่าหลายคนก็เป็นแบบเรามาก่อนก็คือไฟแรงแต่พอเข้าไปสู่ในระบบราชการไฟก็มอดทันทีเพราะว่าระบบมันทำให้ไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ผมก็ยังคิดว่าการกระจายอำนา ให้แต่ละพื้นที่สามารถที่จะแก้ไขเนี่ยข้อดีของมันก็คือจะลดงานของกระทรวงทบวงกรมแล้วก็ลดงานของสภาได้ด้วยผมก็ไม่จำเป็นที่จะต้องปรึกษาหารือทุก2 นาทีว่าโอเคขอนแก่นเขื่อนตอนนี้ไปถึงไหนแล้วมีปัญหา PM 2.5จากการเผาไหม้ที่ขอนแก่นขอนแก่นควรที่จะทำอะไรต่อไปในการบริหารจัดการเรื่องคมนาคมในจังหวัด ก็สามารถที่จะให้อบจอบตหรือให้นักการเมืองท้องถิ่นสามารถบริหารจัดการได้ลดงานที่กระทรวงคมนาคมลดงานที่กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมมันก็จะทำให้เนื้องานของข้าราชการน้อยลงแล้วระบบมันก็น่าจะสามารถที่จะเริ่มทำให้มี น้ำมีเนื้ออะไรที่สามารถที่จะเปลี่ยนผ่านได้แต่ประเด็นก็คือว่าเราพูดเรื่องเกี่ยวกับกระจายอำนาจเนี่ยเราชอบพูดขาเดียวคืออำนาจอย่างเดียวแต่งบประมาณไม่มา ภารกิจไม่มา บุคลากรไม่มา แต่บางครั้งก็ภารกิจอาจจะมางบก็ไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแบบรพสตอะไรอย่างเงี้ยนะคุณนึกภาพออกเพราะฉะนั้นเวลาที่จะเพิ่มประสิทธิภาพของข้าราชการเนี่ยก็ต้องให้คนที่ อยู่ใกล้ แต่ไม่มีอำนาจไม่มีงบในการแก้ให้เขามีอำนาจและมีงบในการแก้ซะเช่นปัญหาเกี่ยวกับขยะปัญหาเกี่ยวกับฟุตบาทปัญหาเกี่ยวกับความสว่างปัญหาความปลอดภัยในพื้นที่คนที่อยู่ที่กระทรวงไม่สามารถที่จะถึงเขาจะอยากจะแก้แค่ไหนแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถแก้ได้หมดทั้งประเทศไทยหรอก แต่ถ้าเกิดเรากระจายงานออกมาซะจาก การรวมศูนย์ผมเชื่อว่าระบบราชการปัจจุบันเนี่ยก็จะได้รับอานิสงส์แล้วก็ได้รับประโยชน์ในการที่จะรู้สึกว่าโอเคไองานที่เราเคยกอดเอาไว้เนี่ยมันได้ถูกกระจายพี่น้องข้าราชการที่ตั้งใจทำงานหรือทำงานอย่างไม่มีเหน็ดไม่มีเหนื่อยวันเสาร์อาทิตย์ก็จะต้องตามนายไปงานนู้นไปงานนี้เนี่ยก็น่าจะเบาลงได้และเมื่อเราสามารถที่จะเอาภาคมหาภาคกระจายออกได้และในระดับจุลภาคเช่นแต่ละกระทรวงมีความคิดเห็นไม่ตรงกันขึ้นมาจะทำเรื่องเกี่ยวกับ Creative Economy กระทรวงต่างประเทศก็ต้องทำกระทรวงพาณิชย์ก็ต้องทำกระทรวงวัฒนธรรมก็ต้องทำกระทรวงท่องเที่ยวก็ต้องทำกระทรวงเกษตรก็ต้องทำอีกมันก็เลยยังไม่สามารถที่จะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่อันนั้นก็เป็นเรื่องระดับรองลงมาที่เราเรียงลำดับความสำคัญแล้วว่าโอเคเมื่อแต่ละพื้นที่ให้ท้องถิ่นสามารถแก้ไขปัญหาใกล้ตัวให้คนใกล้ตัวแก้ปัญหาที่ใกล้ตัวเขาเนี่ยมันจะทำให้ขับเคลื่อนได้ยากนะมันไอ อันที่มันทำได้ยากก็ถ้าเกิดทำนี้ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นหรือเป็นกระดุมเม็ดแรกในการแก้ไขปัญหาเรื่องเกี่ยวกับระบบราชการ
ขอบคุณคุณพิธามากนะครับ รอบนี้หมดแล้วนะครับ